สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามา รับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับ พระบัวรอบนะครับเนื้อนวะสวยๆผิว แก่นาคจัดๆนะครับ องค์นี้นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันที่หน้ากล่องเลยนะครับ ที่หน้ากล่องเนี่ยนะครับเขียนว่ามีตัวหนังสือนะครับ พิมพ์ว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้รุ่นสรงน้ำปีสี่หนึ่ง อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี พระองค์นี้นะครับออกที่วัดช้างให้โดยตรง ในปีพศสองห้าสี่หนึ่ง เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ชื่อว่ารุ่น รุ่นสรงน้ำนะครับ พระองค์นี้เป็นเนื้อนวะโลหะ นี่นะครับ เนื้อหานี่จัดจ้านมากนะครับเนื้อนวะโลหะองค์นี้แล้วก็กล่องพระอะไรเนี่ย สภาพดีมากนะครับพระองค์นี้ผม ได้นะครับ มานะครับจากทางปัตตานีเลยนะครับมีพี่ท่านหนึ่งนะครับที่เป็น ช่างซ่อมรถยนต์นะครับบ้านอยู่แถวนั้นส่งมาให้นะครับผม ก็องค์นี้นะครับ สวยนะครับผิวจัดจ้านมากนะครับ เป็นบัวรอบนี่ขนาดกำลังแฝนคอเลยนะครับ รอยองค์นะครับสวยๆ พระนี่รุ่นนี้นี่หล่อได้คมมากนะครับ เนื้อหานี่ก็ดีนะครับ มีตอกโค้ดตอกอะไรด้วยนะครับเดี๋ยวดูที่กล่องหน่อยนะครับจะได้โฟกัสง่ายๆวางที่กล่องนะครับ พระองค์นี้เนื้อผิวนี่ ผิวจัดจ้านนะครับองค์นี้เห็นไหมครับ มีเม็ดในตาติดเลยนะครับเส้นหน้าผากเส้นที่ผิวหลวงพ่อทวดนะครับที่ลำตัว จีวรสังฆติ บัว ชัดเป๊ะมากนะครับ ออกวัดช้างให้ปีสองห้าสี่หนึ่งเป็นพระที่อาจารย์นองวัดไซขาวเป็นประธานในพิธีปลุกเสกนะครับ น่าสนใจนะครับองค์นี้ ด้านข้างนะครับก็สวยหล่อเต็มนะครับ มาถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็หล่อเต็มนะครับรุ่นนี้จมูกเขา ทำพิมพ์พระออกมาได้ โด่งนะครับ จมูกแหลมเปี้ยวเลยนะครับ เส้นสายคมมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผม ด้านหลังก็คมใช้ย่อยนะครับ คมกิ๊บเลยนะครับ วันนะนี่เขาเรียกว่าผิวแก่นาคนะครับ แบบนี้นะครับ ผิวแบบนี้เขาเรียกผิวแก่นาคนะครับผม ส่วนมากเมื่อองค์เจอนี่ดำปื๋อเลยนะครับ ผิวเขาดีนะครับ องค์นี้ เห็นไหมครับ ผิวนี่แก่นาคนะครับ จมูกแหลมเปี้ยว มีเม็ดตาด้วยนะครับ ผิวพรรณดีมากนะครับ แล้วก็ ที่ด้านล่างนะครับ ตรงฐานพระ จะต่อโค้ดนะครับ นี่ก็มีรอยตัดช่อเสร็จนะครับ ก็แต่งนะครับ แต่งพระด้วยหินเจียนะครับผม หลวงพ่อทวด รุ่นสรงน้ำสี่หนึ่ง นี่นะครับ หลวงพ่อทวด รุ่นสรงน้ำสี่หนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมายเลขประจำองค์พระนะครับผม มีเลขประจำองค์พระทุกองค์นะครับ มันเลยนะครับ องค์นี้ผิวเขา ผิวเขาจัดนะครับสำหรับนะครับ บัวรอบรุ่นนี้นี่เนื้อสวยๆ พิมพ์สวยๆ แล้วก็พระพิธีดีนะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ รุ่นสรงน้ำประจำปีพศสองห้าสี่หนึ่ง อ่า องค์นี้นะครับ ผมเปิดนะครับ ราคานี่กำลังน่ารักเลยนะครับ ผมว่ากำลังน่ารักนะครับ น่าแฝนนะครับ ผมสำหรับพี่ที่ทุนไม่เยอะนะครับ แล้วก็อยากได้พระบัวรอบสวยๆ สักองค์ของวัดช้างให้ไปแฝนนะครับ องค์นี้นี่นะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ สี่พัน บาทนะครับ โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผม รับรองนะครับว่าองค์นี้นี่ถูกใจแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับว่าพระนี่เขาคมจัดชัดจริงนะครับ แล้วก็องค์นี้เป็นพระที่สวยจัดจ้านนะครับ ก็มีพระเครื่องในช่องอีกมากมายเลยนะครับ เชิญพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับผม